เออผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอปัญหานี้นะครับ คือพยายามปรับเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ย้ายที่อยู่ หรือแม้แต่เอ่อคนรอบข้างที่เราคบหาด้วย แต่ลึก ๆ แล้วก็ยังรู้สึก อืม เหมือนเดิม ว่าง ๆ เติมไม่เต็มสักที เหมือนหาคำตอบไม่เจอ
อืม เข้าใจเลยค่ะ เป็นความรู้สึกที่หลายคนเจอจริง ๆ นะคะ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยเอ่อได้แรงบันดาลใจส่วนหนึ่งมาจากหนังสือ Good Vibes Good Life ของ VexKing ค่ะ เขาเสนออีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจมากว่า จริง ๆ แล้วกุญแจสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ข้างนอกตัวเรา แต่อาจจะต้องเริ่มจากข้างในคือใจของเราเองนี่แหละค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ คือไอเดียที่ว่าความคิดสร้างความเป็นจริงเนี่ย เคยได้ยินมาบ้าง แต่ในเนื้อหาเขาขยายความเรื่องนี้ยังไงครับ มันทำงานยังไงกันแน่ แบบว่าแค่คิดบวกเฉยๆ แล้วสิ่งดีๆ จะเข้ามาเองเลย หรือว่ามันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้น
คือตามเนื้อหาที่สกัดมานะคะ มันไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์หรือพลังจิตอะไรขนาดนั้นค่ะ แต่มันการอธิบายว่าความคิดทัศนคติของเราเนี่ย มันส่งผลต่อคลื่นพลังงานที่เราแผ่ออกไป ซึ่งคำว่าพลังงานในที่นี้ไม่ได้หมายถึงพลังงานแบบฟิสิกส์จ๋าๆนะคะ แต่เป็นเหมือนเออแรงดึงดูด หรือบรรยากาศที่ตัวเราสร้างขึ้น และมันก็จะส่งผลต่อวิธีที่เรามองโลก การรับรู้โอกาสต่างๆ แล้วก็พฤติกรรมของเราด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับ
พอเรามีทัศนคติเชิงบวกมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มันก็จะทำให้เราเปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ ๆ มากขึ้น อาจจะสังเกตเห็นโอกาสที่เมื่อก่อนเรามองข้ามไป แล้วก็มีแนวโน้มที่จะลงมือทำในสิ่งที่จะพาเราไปเจอผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะคะ
เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่คิดเฉยๆ แต่ความคิดมันไปเปลี่ยนการมองเห็นและการกระทำของเราด้วย อืม ชัดเจนขึ้นครับ ทีนี้พอพูดถึงการปรับพลังงานจากภายในเนี่ย เนื้อหาก็เน้นย้ำเรื่องการรักตัวเองมาก ๆ เลย ซึ่งมีคำจำกัดความที่ผมว่ามันน่าสนใจมากนะ ที่บอกว่า SelfLove is the balance between accepting yourself as you are while knowing you deserve better and then working towards it คำนิยามนี้มันแบบว่าท้าทายความเข้าใจเดิมๆ เกี่ยวกับการรักตัวเองยังไงบ้างครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ เป็นคำนิยามที่ลึกซึ้งจริง ๆ นะคะ เพราะมันชี้ให้เห็นว่าการรักตัวเองตามแนวคิดเนี้ยค่ะ มันไม่ใช่การตามใจตัวเองไปซะทุกอย่าง หรือแบบหลงตัวเองว่าฉันดีเลิศ แล้วก็ไม่ใช่การยอมจำนนต่อสภาพที่เป็นอยู่แบบ เออ ฉันเป็นแบบนี้แหละไม่ทำอะไรแล้ว ไม่ใช่แบบนั้น แต่มันคือความสมดุลค่ะ อย่างที่เขาบอกเลยคือ หนึ่ง. ยอมรับข้อดี ข้อด้อย จุดอ่อน จุดแข็งของตัวเองในปัจจุบัน ด้วยใจที่เป็นกลางไม่ตัดสิน แต่ขณะเดียวกัน สอง. ก็ต้องตระหนักรู้ว่า เฮ้ย เรามีศักยภาพที่ดีขึ้นได้นะ เราคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้นะ แล้วจากนั้นก็ค่อยๆ ลงมือทำเพื่อพัฒนาตัวเองไปสู่จุดนั้นค่ะ เป็นการพัฒนาแบบอ่อนโยน ไม่ใช่กดดันตัวเองจนเครียดนะคะ
อืม การยอมรับปัจจุบันบวกกับการลงมือทำเพื่อสิ่งที่ดีกว่า
ฟังดูเป็นความสมดุลที่ต้องหาให้เจอจริง ๆ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่า ตอนนี้เรากำลังรักษาสมดุลที่ว่านี้ได้ดีแค่ไหน เนื้อหามีวิธีให้เราลองสำรวจตัวเองในชีวิตประจำวันบ้างไหมครับ
มีค่ะ มีแนวทางง่ายๆ ที่เนื้อหาเขาแนะนำให้ลองถามตัวเองดูบ่อยๆ ค่ะ อย่างเช่นเอ่อวันเนี้ยเราได้พูดจาดีๆ กับตัวเองบ้างหรือยัง แบบว่าให้กำลังใจตัวเอง ชมตัวเองบ้างไหม หรือเวลาทำอะไรผิดพลาดไป เรามัวแต่ซ้ำเติมตัวเอง หรือว่าเราเลือกที่จะให้อภัยแล้วก็เรียนรู้จากมัน แล้วก็ลองดูว่าเออ เราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับใคร กับสถานการณ์แบบไหน มันทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง หรือว่ามันบั่นทอนเรากันแน่ แล้วเรื่องพื้นฐานเลยคือ ได้ดูแลร่างกายเราดีพอหรือยัง ให้เขาได้พักผ่อนเพียงพอไหม ร่างกายก็เหมือนบ้านของจิตใจนะคะ
ครับ การตั้งคำถามพวกนี้มันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนให้เราเท่าทันตัวเองมากขึ้นนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันช่วยดึงสติเรากลับมา และมันก็เชื่อมโยงกับอีกแนวคิดที่น่าสนใจในเนื้อหานะคะ ที่ว่าบางทีเนี่ย ความสุขอาจจะไม่ใช่การไปถึงจุดหมายปลายทางที่ยิ่งใหญ่อะไรเลย แต่อาจจะเป็นแค่การหยุดค่ะ หยุดทำร้ายตัวเองด้วยความคิดลบๆ การกระทำแย่ๆในแต่ละวัน การตระหนักรู้แล้วก็เลือกที่จะปฏิบัติต่อตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันนี่แหละค่ะ ที่อาจจะเป็นหัวใจสำคัญตามเนื้อหานี้
อืม จริงครับ การหยุดทำร้ายตัวเองนี่สำคัญมากสำหรับคนที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เออ อยากเริ่มต้นสร้างสมดุลนี้ให้ตัวเองบ้างแล้วล่ะ แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี เนื้อหามีคำแนะนำที่เป็นรูปธรรม จับต้องได้ไหมครับ แบบว่าสเต็ปไม่ง่ายเลย
มีแน่นอนค่ะ มีขั้นตอนง่ายๆ ที่ปฏิบัติได้จริงแนะนำไว้หลายอย่างเลยนะคะ เช่น อย่างแรก ลองฝึกเขียนขอบคุณตัวเอง หรือสิ่งดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน อย่างน้อยสัก สาม ข้อก่อนนอนก็ได้ค่ะ มันช่วยปรับโฟกัสเราไปที่สิ่งดีๆ หรืออีกอย่างคือการใช้คำยืนยันเชิงบวก หรือ affirmations กับตัวเองอะค่ะ
อ่า affirmation การพูดกับตัวเองแบบนั้น บางคนอาจจะรู้สึกเขินๆนะครับ ไม่ค่อยชิน มันจะช่วยได้จริงหรอครับ เนื้อหามีมุมมองเรื่องนี้ไหม
เนื้อหาไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องความเขินอายโดยตรงนะคะ แต่เขาจะเน้นที่ความสม่ำเสมอกับความเชื่อของเราเองค่ะ คือถึงจะเขิน แต่ถ้าเราลองทำซ้ำๆบ่อยๆ ด้วยความเชื่อว่ามันจะช่วยได้เนี่ย มันก็จะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวเอง ไปในทางที่ดีขึ้นได้จริง ๆ ค่ะ อาจจะเริ่มจะพูดเบาๆ กับตัวเองหน้ากระจก หรือเขียนใส่กระดาษแปะไว้ก็ได้ เช่น ฉันมีคุณค่า ฉันดีพอ ฉันกำลังเรียนรู้และเติบโตอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับครับ น่าสนใจครับ และมีอย่างอื่นอีกไหมครับ นอกจากขอบคุณตัวเองกับ affirmations
มีค่ะ ก็เช่น การเลือกคบหาหรือใช้เวลากับคนที่ส่งเสริมพลังบวกให้เรา ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองจริง ๆ แล้วก็การดูแลสุขภาพพื้นฐานเลยค่ะ กินดี นอนพอ ออกกำลังกาย อันนี้เบสิกแต่สำคัญมาก ส่งผลต่อพลังงานกายและใจโดยตรง และอีกข้อที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือการเรียนรู้ที่จะให้อภัยอดีตค่ะ
การให้อภัยอดีต อันนี้สำคัญยังไงกับเรื่องพลังงานล่ะครับ มันเชื่อมกันยังไง
เอ่อตามเนื้อหานะคะ การที่เรายังยึดติดอยู่กับความผิดพลาดในอดีตของตัวเอง หรือความเจ็บปวดที่เคยได้รับจากคนอื่นเนี่ย มันเหมือนเราแบกของหนักไว้ตลอดเวลาค่ะ มันจะคอยดึงพลังงานใจ พลังงานความคิดของเราไปเรื่อยๆทำให้เราไม่มีแรง ไม่มีพื้นที่พอที่จะเปิดรับสิ่งดีๆใหม่ๆในปัจจุบัน การให้อภัยไม่ใช่เพื่อใครเลยนะคะ แต่คือเพื่อปลดปล่อยตัวเราเองให้เป็นอิสระ ให้เบาลง แล้วก็มีพลังงานไปโฟกัสกับปัจจุบัน และสร้างอนาคตที่ดีขึ้นได้นะคะ
โห ฟังดูแล้วทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ปรับความคิด การรักตัวเองให้เป็น ให้สมดุล แล้วก็ลงมือทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่แนะนำมาทั้งหมดนี้ ก็เพื่อสร้างพลังงานที่ดีหรือ Good Vibes ให้ตัวเองสินะครับ ซึ่งสุดท้ายตามชื่อหนังสือเลย มันก็จะนำไปสู่ชีวิตที่ดีหรือ Good Life ได้ โดยมีจุดเริ่มต้นง่าย ๆ ที่เอ่อที่ใจของเราเองนี่แหละ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ แก่นสำคัญที่เนื้อหาสรุปไว้ก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้จักรักตัวเองเป็น เห็นคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริงแล้วเนี่ย เราจะเหมือนมีเข็มทิศนำทางในใจโดยอัตโนมัติเลยค่ะ จะรู้เองว่าอะไรดี อะไรไม่ดีกับเรา อะไรที่ไม่คู่ควรกับเรา แล้วเราก็จะมีความกล้าพอที่จะเดินออกจากสถานการณ์ หรือความสัมพันธ์ที่มันบั่นทอนเรา ที่มันไม่ส่งเสริมให้เราเติบโต หรือทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืม เป็นข้อคิดที่ทรงพลังมาก ๆ ครับ ฟังแล้วได้แรงบันดาลใจเลย สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูนะครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ลองพิจารณาดูว่ามีขั้นตอนเล็ก ๆ อะไรสักอย่างหนึ่งไหม จากบรรดาคำแนะนำง่าย ๆ ที่กล่าวไป ที่รู้สึกว่าเออ อันนี้พอจะเริ่มทำได้เลย ในวันนี้เดี๋ยวนี้เลย เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงจากข้างใน ลองสร้างแรงกระเพื่อมเล็ก ๆ ให้กับพลังงานและชีวิตของเราดู ผมว่าก็น่าสนใจนะครับ
ฟังแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ที่จะทำให้คุณ Better Everyday Together ดีขึ้นในทุกๆวันไปด้วยกัน สวัสดีครับ